ครั่งมันเป็นจังไดครับ พี่บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยครั่งนี่อธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ครั่งเป็นมันเป็นแมลงเนาะครับตัวน้อยๆแดงๆนะครับผมซึ่งสิ่งที่เขาเอามาย้อมสิ่งที่เขาเอามาเฮ็ดสีผ้าก็จะเป็น
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือเป็นส่วนใดของครั่งครับ เป็นขี้เป็น
เป็นรังครับเป็นรัง
รังบ่
ครับเป็นรังของครั่งครับครับ
นอกจากย้อมผ้าเฮ็ดสีแล้วเพิ่นเฮ็ดอีหยังได้อีก
เนี่ยเพิ่นเอาไปเคลือบ เคลือบพวกเคลือบเม็ดยาพวกแคปซูลนะครับ ครับพวกของขลังของดีพวกนี้แหละครับ
เขาใช้เวลาเลี้ยงโดนบ่ครับ
อยู่ที่กลุ่มของผมนี่คือเฮ็ดประมาณปีหนึ่งครับ จะ
ปีหนึ่ง
ครับจะปล่อยเริ่มปล่อยในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาครับแล้วก็จะไปเก็บอีกครั้งคือพฤศจิกาธันวาอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ปีหนึ่งเก็บขวบเลยนะ
ครับเก็บขวบมันครับ
แล้ว ส่วนใดของครั่งที่ขายได้เนี่ยครับ
จะเป็นนี่แหละครับจะเป็นขี้ของครั่ง ขี้ครั่งนี่แหละครับที่ขายได้ครับ
ครับโลจักบาทเนี่ยครับ
โลละ180 ถึง 200ครับ
ไปเลี้ยงอยู่ไส
ต้นซ้ำสาครับหรือต้นจามจุรีนะครับ
สร้างรายได้ให้เฮาได้หลายปานใดครับต่อปี
กับตกประมาณคนละ30,000 40,000คนละครับครับสวัสดีครับผมนายอนุกูลพรกอครับผมประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสร้างสรรค์หมู่บ้านพอเพียงครับศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรผู้เลี้ยงครั่งเพื่อย้อมผ้าอำเภอบรบือครับผม
หม่องเฮาอยู่นี่อยู่ไสครับคุณน้อง
บ้านดอกเข่งตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับนี่คุณน้องเฮ็ดอิหยังอยู่ครับ
ผมก็เห็นในเรื่องเกี่ยวกับว่าการเลี้ยงครั่งครับผมการเลี้ยงครั่งแล้วก็เพื่อเอาครั่งมาย้อมสีผ้าครับผม
ครั่งมันเป็นจังไดครับพี่บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยครั่งนี่อธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ครั่งเป็นมันเป็นแมลงเนาะครับตัวน้อยๆแดงๆนะครับผมซึ่งสิ่งที่เขาเอามาย้อมสิ่งที่เขาเอามาเฮ็ดสีผ้าก็จะเป็น
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือเป็นส่วนใดของครั่งครับ เป็นขี้เป็น
เป็นรังครับเป็นรัง
รังบ่
ครับเป็นรังของครั่งครับ
อ๋อเฮาเอารังเขามา
ซึ่ง มาย้อมครับมา
เอามาต้มใส่น้ำ
ครับผมซึ่ง ในการย้อมไหมย้อมเส้นไหมนี่ครับผม ในรังมันต้องมีตัวของครั่งอยู่ครับมันถึงจะแดงแต่ว่าถ้ามีเฉพาะแลกแบบนี้เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเป็นพวกแลกพวก สีเคลือบไหมพวกโรงงานต่อไปนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าหั่งเขานี่สามารถเอาไปทำเฮ็ดแชลก ทาสีไหมครับผม
ครับผมเพิ่นก็จะไปแปรรูปต่อไปนะครับ
ถ้าตัวเขามีอยู่ในหันปุ๊บ เขาก็จะให้สีแดงเขาก็ย้อมไหม
ครับผม
โอ้คือแสดงว่าสีที่ย้อมไหมอยู่นี่ก็คือเป็นสีธรรมชาติ
ครับผม
ผลิตจากธรรมชาติล้วนๆเลย
ครับผม
ว่าจะเป็นตัวไหมเอามาทอผ้าเฮ็ดเป็นเส้นไหมแล้ว
ครับ
เขาก็เอาครั่งเนี่ยมาย้อมสีอีก
ครับผมจะเน้นเรื่องสีของสีครั่งครับสีแดงโทนแดงครับสีที่นี่ครับ
สีครั่ง คนอีสานหูจักมันได้บ่
ฮู้จักครับ เป็นเพราะว่าเพิ่น ผู้เฒ่าสมัยเก่าก็เฮ็ดเป็นยาครับยาก็ได้
เป็นยาก็ได้
ครับผม
คือมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ววันต่อครั่ง
ครับครับผม
คนผู้เฒ่าอีสานฮู้จักเลยกันว่าครั่งเนี่ยว่าครับ
ครับ ครับ
นอกจากย้อมผ้าเฮ็ดสีแล้วเพิ่นเฮ็ดอีหยังได้อีก
เนี่ยเพิ่นเอาไปเคลือบ เคลือบพวกเคลือบเม็ดยาพวกแคปซูลนะครับ ครับพวกของขลังของดีพวกนี้แหละครับ
ครับ เฮาใช้เวลาเลี้ยงโดนบ่ครับ
อยู่ที่กลุ่มของผมนี่คือเฮ็ดประมาณปีหนึ่งครับ จะ
ปีหนึ่ง
ครับจะปล่อยเริ่มปล่อยในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาครับแล้วก็จะไปเก็บอีกครั้งคือพฤศจิกาธันวาอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ปีหนึ่งเก็บขวบเลยนะ
ครับเก็บขวบมันครับ
ป่าใช้เวลาโดนเติบสุดยอดแล้วมันนี่เฮาเลี้ยงแล้ว ส่วนใดของครั่งที่ขายได้แน่ครับ
จะเป็นนี่แหละครับจะเป็นขี้ของข้าง ขี้ข้างนี่แหละครับที่ขายได้ครับ
ครับโลจักบาทเนี่ยครับ
โลละ180ถึง200ครับ
180ถึง200
ครับผม
ไปเลี้ยงอยู่ไส
ต้นซ้ำสาครับหรือต้นจามจุรีนะครับ
ต้นทำซา
ครับผม
เขาสิมักอยู่หั่นบ่ครับ
แม่นครับเพราะว่ามันเพิ่นว่ามันสิน้ำหลายนะครับต้นจามจุรีนะครับมันน้ำหลายมันก็สิมันจะเกาะอยู่น้ำตรงสิดูดน้ำในตรงนั้นครับ
สั่งรายได้ให้เฮาได้หลายปานใดครับต่อปี
กับตกประมาณคนละ30,000 40,000คนละครับ
โอ
แต่ละปีครับผ้ม
ต่
ต่อคนครับ
อคนน่ะ
ครับผมเพราะว่า
อยู่หมู่บ้านเฮานี่เฮ็ดหลายบ่ครับ
13ครัวเรือนครับ
13ครัวเรือน
ครับผม
นอกจากครั่งแล้วเฮานี่มีอีหยังเนี่ยครับอยู่นี่
จะผ้าไหมครับ
ผ้าไหม
ครับผมตัวนี้จะเห็นในเรื่องของผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติแล้วก็สีเคมีครับผม
อันนี้ก็คือไหมก็เลี้ยงมาจากธรรมชาติ
ครับผม
สีก็มาจากธรรมชาติ
ครับ
นี่คือสิ่งคือธรรมชาติทั้งหมด
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งนี่พื้นที่น้องถืออยู่นี่จะบาทไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ก็3,500ครับ2 เมตร
3,500 2 เมตร
ครับผม
วันนี้การปล่อยเฮานี่ปล่อยจังไดครับคุณน้อง
ครับเขาก็จะเอาท่อนพันธุ์นะครับมามัดใส่ เฟียง
ครับ
ครับใส่เฟียงแล้ววันนี้เขาจะเอาไปปล่อยน้ำกิ่งมันครับน้ำกิ่ง โดยการประมาณเอาครับว่ากิ่งนี้ใส่หน่อยใส่หลายก็ตามงาตามแขนงมันออกไปนะครับ
อันนั้นคืออันเป็น ชุดพ่อแม่พันธุ์เขาเฮาก็เอาตัวนี้มาห้อยอยู่ต้นไม้
แม่นครับผม ครับผม
พอห้อยแล้วปุ๊บ พวกพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ออกไป
ครับผมก็จะออกไปอยู่น้ำกิ่งไม้ครับ
ที่ว่าเฮามองเห็นเป็นสีขาวๆนั่นก็คือ เป็นตัวเขา
ครับผม
ตัวอ่อนบ่ครับตัวนั้น
ครับกำลังสร้างน้ำเลี้ยงสร้างตัวมันห่อหุ้มตัวมันไว้
วันนี้เฮาลงทุนหลายปานใดครับกับการที่ว่ามาเฮ็ด
ในแต่ละรอบนะครับจังต้นนี้ก็ประมาณใส่ พันท่อนพันประมาณ3 ถึง 4 กิโลครับผม
3 ถึง 4 กิโล
ครับผมกับกิโลละ 150ครับผมแล้วก็เฮาก็ค่าต้นไม้ค่าถ้าเช่าก็ต้นละ100ต้นละ500
เสาต้นไม้ต้นละ500
ครับผมแล้วก็ค่าจ้างคนขึ้นก็ประมาณ800
ครับ คานคนขึ้นเอาอันชุดพ่อแม่พันธุ์นี่ไปเกี่ยวเนี่ย
อันเอา ครับผม
ไปกอเนี่ย
ครับผม
โอ้ก็มีคนรับจ้างเอามาห้อย
ครับผม
มานี่ยามเฮาเก็บได้ครับ
เขาก็จะตัดเป็นงาลงเลยครับตัดเป็นงาตัดเป็นงาเป็นงาลงเพื่อจะให้มันแตกออกมาอีกทีนึงครับ
ครับ พอตัดเป็นงาลงมาแล้วปุ๊บเฮาก็ม่าน
มาฝักออกครับมาฝักมา
มาท่อนมาเฮาก็มาเลือกเอา
มาท่อนออก ครับผม
เสร็จแล้ว ก็ค่อยแกะออก
ครับผม
โอ้อันนั้นคืออายุ1 ปีแล้วก็ได้แบบนั้น
ครับผมมันสิ
ต้นหนึ่งสิเฮ็ดได้ประมาณจักโลครับคุณน้อง
ครับ30 40โลประมาณนี้ครับ
30-40 โล
ครับผม
โอ้ โลละเท่าไหร่กะ
โลละ180ถึง 200
โลละ 180 ถึง 200แล้วแต่เขาที่ให้กำหนดราคามากสิบ่
ครับแล้วแต่ราคาของโรงงานใหญ่ครับเขากับมา แต่ละปีมันบ่คือกันครับ
คือ ถ้ายังนั่นนี่ดีเขาก็ขายทรงเฮ็ดแฉลก
ครับผม
ถ้านั่นปุ๊บเขาเจ้าก็เอารับไปมันมีหลายคนที่รับไปเฮ็ดหลายๆอย่าง
ครับผมเพราะว่าถ้าส่งเขาลงครั้งก็ประมาณ130ถึง140ต่อกิโลครับแต่ว่าอันนี้คือผม มาเฮ็ดในเรื่องของเพื่อย้อมครับเพื่อย้อมเส้นไหม เพื่อคัดพิเศษเพื่อย้อมเส้นไหมของผมก็อยู่ประมาณ180ถึง200
บ้านนี้เพื่อท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับชมแล้วเบิ่งแล้วนี่อยากหนึ่งอยากได้ ผ้าไหมอยากได้ไหมอยากได้คั่งติดต่อคุณน้องได้ทางใดครับผม
ทั้งเบอร์โทรศัพท์ได้ก็ได้ครับผม 0636212143ครับหรือ add ไลน์มาทางนี้เลยก็ได้ครับ
เบอร์เดียวกัน
ครับผม
มองหรือว่าสิเขามาขอเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ป่ะครับ
ได้ครับผม
คือสถานที่อยู่
283หมู่ที่7ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
เนี่ยนะครับพี่น้องมาเบิ่งถ้าพี่น้องรับชมจากหมองใดนะครับเบิ่งช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอยู่ตรงไหนครับช่วยเม้นมาบอกคอมเมนต์มาบอกแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณน้องครับที่พาพี่น้องมาเบิ่งครั่งนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ